はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่เป็นการ collab กับ nijisanji แล้วก็ nijisanji EN นั่นเองนะครับซึ่งมีอะไรกันบ้างก็จะมาพูดถึงกันในครั้งนี้ ซึ่งก็เริ่มจากอย่างแรกก็คือสิ่งที่อยู่ข้างหลังตอนนี้กันเลยนะครับก็คือเป็น stand ของทั้ง 4 คน ซึ่งจากซ้ายไปขวาก็จะประกอบไปด้วยคุณไคดะฮารุฮากาเซฟุยุกิโฮชิคาวะซาระแล้วก็ยามิโนะชูนั่นเองนะครับก็เป็น VTuber จาก nijisanji ที่มาทำการ collab กันในครั้งนี้ ซึ่งก็จะเป็น stand เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ในตัวเมืองซิตี้แล้วก็ทางข้างหน้าแยกไปซ้ายขวาก็จะมีการยืนอยู่อีกจุดหนึ่งกันด้วยนะครับแต่เป็นแบบเวอร์ชั่นยืนเดี่ยวนะ ซึ่งใครที่ต้องการถ่ายรูปเดี่ยว ต้องการถ่ายแบบเป็นรูปคู่เนี่ยก็สามารถทำการไปถ่ายรูปกันได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะมีการเปลี่ยน skin ของตัว Region Mag กันด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ Region Mag ในทุกพื้นที่ทุกตัวกันเลยนะ จะมีการเปลี่ยน skin ไปเป็นของการ collab กันในครั้งนี้นะครับนี่คือเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ stand ที่จะยืนอยู่ที่เมืองแรก แล้วก็มีการเปลี่ยน skin ของตัว Region Mag กันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาอย่างที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ login ประจำวันนะครับ ก็คือตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยถ้าหากว่าทำการ login เข้ามาในเกม ก็จะเห็นหน้าจอนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นหน้าจอที่เป็นของการ collab ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับเรื่องของสติกเกอร์ที่เป็นของทั้ง 4 คนแบบเป็นเวอร์ชันลายเซ็นนะ จะเป็นลายเซ็นของทั้ง 4 คนนี้ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะทั้ง 4 คนนี้มาทำการพูดคุยกับเรากันด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะได้มาอย่างละ 2 ใบ แล้วก็พอเข้าวันที่ 5 กับ 6 ปุ๊บก็จะได้เป็นโลโก้ ของ nijisanji แล้วก็ nijisanji EN นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้มาอย่างละ 2 ใบเหมือนกัน แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 7 นั้น มันจะเป็นของที่ไม่ใช่การ collab กันแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบัตร Seven Scratch Ticket ซึ่งเป็นบัตรที่เราสามารถใช้ในการสุ่มตัวตู้กาชา Seven Scratch กันได้ ซึ่งได้มาทั้งหมด 5 ใบด้วยกันนะครับอันนี้คือของรางวัลจากการที่ทำการ login เข้ามาในช่วงกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยขอแค่ login ให้ครบ 7 วันก็พอแล้ว แต่ว่าตัวแคมเปญเนี่ยจะยาวตลอดทั้งเดือนกันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2023 ตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยขอแค่ login เข้ามาแค่ 7 วันก็ถือว่าได้รับของรางวัลกันไปทั้งหมดกันแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อทำการ login เข้ามาปุ๊บเรื่องของไอเทมพวกนี้เนี่ยมันจะเด้งเข้าตัวของเราทันทีเลยนะครับไหนดูซิ อันนี้ก็จะเป็นช่อง Inventory ช่องเก็บของของตัวละครของเรานะครับเราจะเห็นว่าจะมีเรื่องของไอเทมสติกเกอร์พวกเนี้ยเข้ามาที่ช่องเก็บของตรงนี้ ซึ่งจะได้มาอย่างละ 2 อันด้วยกันนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ให้มา 2 อันเนี่ยนั่นก็เพราะว่าการกดใช้งาน Accessory พวกนี้นะครับ กดใช้งาน 1 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการใช้งานกับตัวละครตัวนี้ แต่ว่าการกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการใช้งานได้กับทุกตัวละครใน ID ของเรานั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงให้มาอย่างละ 2 ใบด้วยกันนะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้สนใจแคมเปญตัวนี้นะครับไอเทมพวกเนี่ยก็สามารถเอาไปตั้งขายในตลาดได้เหมือนกันนะ แต่จริงๆก็กดใช้งานไปเองจะดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าช่องเก็บของเต็มล่ะ ถ้าหากใครที่ทำการเข้ามาในเกมปุ๊บ ช่องเก็บของเต็มพอดี เรื่องของไอเทมพวกนี้นะครับมันจะเด้งไปที่ในคลังเก็บของนะก็คือลองไปเช็คกันดูกันละกันนะครับว่าถ้าหากว่าในตัวของเราเนี่ยไม่มีตัวสติกเกอร์พวกนี้ก็ลองไปเช็คในตัวคลังเก็บของดูกันแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องที่2ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ login ประจำวันนะแล้วก็ถัดมาอย่างที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Boost EXP นะครับก็คือในช่วงกิจกรรมตลอดทั้งเดือนเนี่ยเหมือนกันแหละก็คือจะมีการเพิ่มในเรื่องของ EXP ให้อยู่ทั้งหมด 20% ด้วยกันนะครับแต่ตรงนี้ที่เห็นเป็น 70% เนี่ยก็เพราะว่ามันชนกับตัวกิจกรรม PSO Today พอดีที่มีการเพิ่ม EXP 50% นะครับก็คือมันก็เลยเห็นเป็น 70% นะแต่ความเป็นจริงจากแคมเปญตัวเนี้ยมันจะเพิ่มให้ 20% แล้วก็จะเพิ่มให้กับในทุกพื้นที่กันเลยนะครับคือพื้นที่ทุกโซนเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม EXP ให้ 20% เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นอะไรนะเป็นแฟนคลับ nijisanji แล้วแบบยังไม่เคยเล่นเกม pso2 เนี่ยมาได้ช่วงเวลากิจกรรมนี้ก็จะได้รับเรื่องของ EXP ที่ไวกว่าปกตินั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของ EXP 20% ที่จะเป็นการเพิ่มตลอดทั้งเดือนกันเลยแล้วก็ถัดมาอย่างที่4นะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้กาชาที่จะมีเครื่องประดับชุดต่างๆของทั้ง4คนเนี่ยอยู่ในตัวตู้กาชานั่นเองนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงหัวข้อ shop หัวข้อ Scratch แล้วก็จะเป็นตัวตู้อันนี้นะครับกับตัว Virtual River Style ก็คือเป็นตู้ที่มีของทั้ง4คนนี้อยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับก็คือจะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดชุดทั้ง4คนก็สามารถมาทำการกด preview ดูกันได้แล้วก็ถัดมาก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับทรงผมต่างๆจะมี camo อาวุธที่เป็นปลอกหมอนของลายทั้ง4คนนี้นะครับก็สามารถไปทำการสุ่มหากันได้เลยเนอะแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นพวกขนตาลูกกระตา accessory ต่างๆ body paint อะไรเนี่ยก็มีอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้แล้วอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นเสียงของทั้ง4คนนี้นะครับซึ่งใครที่ต้องการจะใช้เสียงของ VTuber ทั้ง4คนนี้ก็สามารถมาทำการสุ่มทำการซื้อกันได้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ
行くよ。
復活あざまお願い。
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของทั้ง4คนนะครับเสียงของชูนี่อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ก็จะเป็นของที่อยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราสามารถทำการเติมเงินสุ่มเองได้หรือว่าจะเก็บเงินในเกมไปซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับคือของทั้งหมดในตู้นี้เนี่ยเราสามารถทำการซื้อขายกันได้นะเพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีก็เก็บเงินในเกมไปซื้อเอาดูกันละกันนะครับแต่ว่าของบางชิ้นเนี่ยมันจะมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงระดับหนึ่งเหมือนกันนะก็ลองไปเช็คกันดูกันแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราตอนนี้ยานของเราตอนนี้เนี่ยตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันแล้วก็ลองไปเช็คกันดูกันแล้วกันนะครับนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวตู้กาชาที่จะยิงยาวจนถึงวันที่1มีนาคมเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าจบวันที่1มีนาคมไปแล้วปุ๊บตู้นี้ก็จะหายไปแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยถ้าหากว่าต้องการของ nijisanji เพิ่มก็ต้องทำการซื้อขายกับผู้เล่นคนอื่นเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องที่5ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Live Stage เป็น Movie Concert ที่จะมีการแสดงเพลงของทั้ง2คนนี้นะครับก็คือจะเป็นของไคดาฮารุกับฮาคาเซฟุยุกิ2คนนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Movie Concert ที่จะมีการแสดงเพลงซึ่งถามว่าใครที่ได้รับชมเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการผ่านตัวเงื่อนไขของตัว Title หรือก็คือเป็นฉายาเป็น Achievement ของตัวเกมนี้นะครับแล้วก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็มาดูที่ตรงหัวข้อฉายานะครับ แล้วก็ข้างบนตรงนี้นั้นให้เลือกเป็นอันล่างสุดนะ ก็คือจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Limited นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีหัวข้อย่อยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Stage Live อยู่ด้วย ซึ่งนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้เรารับชมไลฟ์ของทั้งสองคนนี้ก็คือของไคดะฮารุกับฮาคาเซฟุยุกิ ซึ่งถามทำการรับชมแล้วปุ๊บก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไข แล้วก็จะได้รับเรื่องของรางวัลมาตามนี้ก็จะเป็นชื่อฉายาที่จะเป็นชื่อของทั้งสองคนนี้ แล้วก็ตามด้วยแผ่นเพลงนะครับซึ่งจะเป็นแผ่นเพลงที่เป็นการแสดงในตัวไลฟ์อะไรก็คือสามารถมาทำการรับฟังกันได้เรื่อยๆกันแล้วนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเพลงโทเมนะชินโซกะไนเตไตกับเพลง Little Humming นั่นเองนะครับ ก็เป็น 2 เพลงที่จะมีการแสดงกันในไลฟ์ครั้งนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นไลฟ์ที่แยกจากกันนะครับ คือในรอบหนึ่งที่มาเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มว่าจะเป็นของคนนี้ อีกรอบหนึ่งก็อาจจะเป็นของอีกคนหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการประกาศตารางมาแล้วนะ ซึ่งเรื่องกับตัว Movie Concert ตรงนี้นะครับ จะเริ่มต้นในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก่อนเป็นรอบแรก แล้วก็รอบที่2เนี่ยก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์โดยประมาณนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีการบอกตารางมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ถามว่าทำการรับชมแล้วปุ๊บก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไข ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขของตัวกิจกรรมตัวนี้นะครับ มันจะอยู่จนถึงวันที่ 1 มีนาคมเท่านั้นนะ หมายความว่าถ้าหมดเวลาตรงนี้ไปแล้วปุ๊บ มันจะเป็นเงื่อนไขสัญญาที่จะไม่สามารถทำกันได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาฟังเรื่องกับตัว Movie Concert ของทั้งสองคนนี้กันด้วยกันนะครับ แล้วก็เพลงทั้งสองอันนี้เนี่ยความเป็นจริงก็มีการเปิดเผยไปแล้วที่ช่อง YouTube ของทั้งสองคนนี้ก็สามารถไปรับฟังกันก่อนกันได้เลยนะครับนี่คือรายละเอียดของตัวกิจกรรมการ collabo กับ nijisanji แล้วก็ nijisanji EN กันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแคมเปญยาวตลอดทั้งเดือนกันเลย ก็อย่าลืมมาเล่นกันละกันสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของ nijisanji นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน